สวัสดีค่ะทุกคนสบายไชน่าค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันแห่งความรักของประเทศจีนนะคะ หรือว่าอู่เอ้อหลิงนะคะ ก็คือวันที่ 20 เดือน 5 นะเลข 5 เลข 2 เลข 0 เนี่ยก็คืออู่เอ้อหลิง ซึ่งพ้องเสียงนะคะกับคำว่า我爱你นะคะ ก็คือ แปลว่าฉันรักคุณนะคะ ดังนั้นวันที่ 20 เดือน 5 เนี่ยก็จะเป็นวันแห่งความรักนะคะ ของหนุ่มสาวคนจีนแหละนะคะ คนแก่ๆเขาก็ไม่ได้รู้เรื่องนี้นะคะ แต่ว่าเป็นแบบเด็กๆวัยรุ่นนะคะ ก็จะเป็นแบบวันแห่งความรักอะไรแบบนี้นะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ไปไหนเลยก็คืออยู่บ้านนะคะ แต่ว่าแม่สามีเนี่ยทำเกี๊ยวยักษ์นะคะ เดี๋ยววิมจะพาทุกคนลงไปดูว่าเกี๊ยวยักษ์เนี่ยคืออะไร แล้วก็วิมจะแอบถามแม่สามีด้วยนะคะว่าเขาอะแต่งงานกับพ่อได้ยังไง หรือว่าแบบว่าตอนแต่งงานเนี่ยมี feeling แบบไหน แล้ววิธีแต่งงานเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวจะสัมภาษณ์เขาถ่ายคลิปแล้วก็แอบอัดคลิปไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
สะใภ้ไชน่า
เราได้ไส้มาแล้วนะคะ ไส้เราเนี่ยก็จะ ประกอบไปด้วย เต้าหู้หมู แล้วก็หัวไชเท้านะคะ แล้วก็เอามาใส่แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำเป็นลูกๆแบบนี้ ไม่เจียว นี่ก็จะเป็นเฉียวหมี่โจนะคะ หรือว่าเป็นโจ๊ก นี่ตัวนี้ก็คือตัวเฉียวหมี่นะคะ คือมันเป็น พวกธัญพืชประเภทหนึ่งคล้ายๆข้าวเรานั่นแหละ เหมือนแบบข้าวบาเล่ข้าวอะไรเงี้ยที่มันมีหลายแบบนะคะ ที่นี่มันจะมีข้าวเป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นข้าว เขาเรียกว่าข้าวเล็กนะคะ ข้าวสารสีขาวๆเขาจะเรียกว่าต้าหมี่นะคะ แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะเรียกว่าเฉียวหมี่นะคะ เป็นแบบเม็ดเล็กๆสีเหลืองๆแบบนี้ ก็เอามาต้มใส่เกลือเหมือนข้าวต้มทั่วไปเลย โอ้ อันนี้นะคะ ก็จะเป็น ที่เราต้มสุกแล้วนะคะทุกคน หน้าตาคล้ายๆข้าวต้มแบบข้าวต้ม1 บาทอะไรประมาณนี้ แต่ว่าเป็น เฉียวหมี่นะคะ เป็น ข้าวจิ๋ว ภาษาไทยเรียกว่าอะไรอะทุกคน ถ้ารู้ว่าภาษาไทยเรียกว่าอะไรลองคอมเมนต์ดูนะคะ หลังจากที่เรา ห่อเสร็จแล้วนะเราก็จะเอาใส่เจ้าตัวเครื่องอันนี้นะคะบางคนเอาไปนึ่งก็มีแต่ว่า
6斤个鸡，
บ้านมิมเนี่ยจะเอามาทอดนะคะใส่กระทะแพนเค้กแบบนี้มันจะไม่ติด
我突然
那什么呀？
เนาะเป็นกระทะเทฟลอนนะคะ
你这得了。
มันก็จะกรอบข้างนอกเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเสร็จแล้วจะเป็นยังไง
说我一把我话对辣酱，
就是烧烤的那种呀，我也有一瓶买来的。
烧烤是这种吗？
对呀。
นี่แล้วเราก็จะ เติมด้วยน้ำจิ้มไก่แม่ประนอมนะคะ
我多的呢？
อร่อยมาก
一点，一点。
นึกว่าเป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้
好。
这样呢นี่ทุกครั้งที่พิมกินซุปแบบนี้นะคะแม่ก็จะเอาถ้วยแบบเนี้ยมาให้แล้วก็ ตะเกียบซึ่งจะไม่มี
我老爷去了。
ช้อนนะทุกคน ถ้าแบบบิมไม่ได้บอกว่าบิมขอช้อนเขาก็จะไม่ให้ช้อนมาเพราะว่าคนจีนเนี่ยใช้ตะเกียบกินกับทุกอย่างจริงๆนี่เป็นคนรุ่นใหม่นะคะก็จะใช้ช้อน นี่ทุกคนอันนี้เสร็จแล้วนะคะข้างนอกมันก็จะกรอบๆ ตัวแป้งมันก็จะกรอบๆนะคะแป้งเนี่ยเขาซื้อมาจากหน้าหมู่บ้านนะจริงๆมันก็คือเป็นแค่พวกแป้งอเนกประสงค์ทั่วไปนะคะแล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย
找过头一起泡。
แล้วก็ตีออกมาเป็นแบบนี้นะคะคือไม่ได้ทำยากเลยแล้วก็เอามาไอ้ตัวรีดนะคะมารีดรีดรีดแค่นั้นเองเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาใช้แป้งแบบนี้ในการทำอาหารหลายๆอย่างเลยนะคะแต่ว่าถ้าเราทำเองเนี่ยเราจะรีดไม่ได้บางเท่านี้แล้วมันจะไม่กรอบนะคะแม่ก็เลยซื้อแป้งจากข้างนอกมาเนาะเพราะว่าเขามีเครื่องรีดให้มันบางนั่นเองตัวนี้นะคะเวลาที่เรากินทุกคนดูใหญ่เท่าหน้าเลย ปีโอเลียน
你是第一次吃还是已经吃过了？
ซื้อกว่าละ ตัวใหญ่เท่าหน้าเลยทุกคน
道理是一模一样的，为什么能说这么快？
ไส้ข้างในอ่ะมันก็เหมือน เราผัด หัวไชเท้าทั่วไปทุกคน แต่มันจะจืดกว่าเพราะว่าคนที่นี่เขากินจืดนะคะ ถ้าแบบเราทำเองอ่ะเป็นว่าเราใส่พวก ใส่พริกใส่ ให้ไส้มันเข้มข้นกว่านี้อีกก็ได้นะ
我把俺俩花出来的那个。
他说爸爸当年拿了200块钱去店堂，然后就是
200块钱。
对
嗯。
外婆那边的那个亲戚，就是骗村里的人是拿了2000，
然后
就因为要面子嘛，就想
就有200块钱现金吗？
对呀，现金。
现金。
然后还有什么东西啊？
那时候很穷的嘛，洋车他说电视机都是借来的，
电视电视
16寸的电视机，16 寸
那个是买
哦，
是多少？
来
就
哦，那个是买来的，哦，买来的。
的，就是那个钱，
啊啊啊，
就是我的阿婶啊，那个要面子嘛。还有那个哦，资源这是我的哥的，
哦，自行车，他说是
自行车
嗯。
他自己哥哥的。我们那时候记得我爸爸的哥哥结婚的时候，他就是借了我爸爸的那个自行车
啊，
去娶老婆的。
还没有钱。
哎，那个时候是都是很困难的，
啊
我都没有衣服，里面没有衣服穿。我的哥就是要我哥，他说你里面的衣服啊有没有？我说没有。
啊
等你以前是西装，
啊
就是这样子吧，
啊啊
就是里面的那个羊毛衫和那种呢。我哥跑到个南山去给我买来，
啊
那个是15块，
的那种
不是红色的，绿色的，外面是红的。
啊。妈妈还记住啊，那个时候穿绿色红色。
<laughs> 生他的时候，我妈妈包那个粽子，我妈妈就是我们中国是这样子的，是小孩生出来
啊啊啊
就是娘家
啊
拿过来分的。我妈妈包那个粽子，
啊啊
还有馒头，还那个时候我们洪德路要这样说，就是我的妈妈
啊
很会，真的还会吃，还有那还有，
就是很客气。
啊
哎，就是很客气的呢，
啊啊！
也有名气的。
为什么结婚是生了孩子办婚礼还是
生了孩子，
才办？
他3岁，
他3岁的时候
以前以前都是生了孩子才办的。
我这个，
是吗？
我妈妈是不同意嫁到这里来，太穷了，他娘他家
啊
太穷了，不同意了。
外婆谁都嫌穷，我爸家也他说也太穷了。
我外婆也不同意啊，
好一点吗？以前。
太穷了呀。那个时候我们房子都只有一层一个房间。现在我的亲戚，我的外婆阿姨了啊，
嗯
都说你们家的两个女婿，跟我妈妈面前说你两个女婿这么好。
嗯。